น้องไข่ย้อยครับ พี่เอิญรักน้องไข่ย้อยนะครับ
ขอมีดบาดแบบน่ารักน่ารักทีหนึ่งครับ
ขอมีดบาดแบบน่ารักที่หนึ่งได้ไหมครับ
เอาน่ารักน่ารักจูบแบบน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak อย่าเสียงดังคุณผู้ชมคอนเทนต์วันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่ห่างหายกันมานานมากผมรู้สึกว่าผมตั้งใจจะทำคอนเทนต์นี้เพราะผมแบบกระเฮี้ยนกระหือรือ ใช้คำว่ากระเฮี้ยนกระหือรือเลยนะเนื่องจากว่าแบบมันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมคือมีน้องๆหลายๆคนน่ะทักมาบอกผมว่าพี่เอฟครับพี่เอฟรู้ไหมว่าสาวๆใน Vibie อ่ะแม่งโคตรน่ารักเลยพี่เอฟเคยทำแบบว่าหม้อสาวในแอปนู้นแอปนี้แต่ผมยังไม่เคยเห็นพี่เอฟไปในแอป Vibie เลยวันนี้พี่เอฟลองไปบุกดูไหมครับเฮ้ยคือน้องๆเรื่องสาวๆนี่พี่ก็ไม่อยากจะพูดถึงคือพี่ก็รามือมานานแล้วอะนะคือพี่ก็เป็นคนรักครอบครัวแต่ว่าถ้าน้องๆขอมาพี่ก็จะจัดให้นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราเนี่ยได้ทำการแอบเติมเงิน แอบเติมเงินไปในแอปนี้นิดหนึ่งคุณผู้ชมเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเปย์สาวๆแล้วแบบว่าไปแกล้งสาวๆกันเลย ดุ้มดุ้มบะดุ้มดุ้มไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะโอเคคุณผู้ชมเกินมาขนาดนี้ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้แล้วแหละว่าสาวๆใน Vibie เขาจะน่ารักขนาดไหนเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งให้พลาดคลิปแบบเราด้วยรีบเป็นที่อะไรรีบเป็นที่อะไรแหมมีสาวๆไว้ได้เลยนะจ๊ะโอเคคุณผู้ชมกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ไม่มาไม่มา ปุ๊บ <laughs> ไป อ่าคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาใน Vibie เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งแอปนี้ก็สามารถโหลดได้ใน Google Play แล้วก็ Apple Store ได้เลยนะครับผมทั่วไปก็สามารถ search ได้ตรงตัวเลยนะครับเป็นแอปไลฟ์สดที่ผมเห็นมานานสักพักหนึ่งแล้วนะเขาบอกว่ามีแต่คนหน้าตาดีชายก็หล่อสาวก็สวยสาวเท่ก็มีนะฮะแก้ไขสักนิดนึงไหมนะเดี๋ยวน้องๆเขาจะรู้ชื่อนี่คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเวลาเราไปป่วนในไลฟ์สดหรือว่าสาวๆเนี่ยเราจะมีชื่อประจำของเราใครจำได้ให้เวลาสามวิในการนึกขึ้นเลขสามมาสามสองหนึ่ง ถูกต้องครับน้องไข่ย้อยครับ <laughs> น้องไข่ย้อยกลับมาแล้วเฮ้ยรูปโปรไฟล์มันจะเป็นรูปกูอยู่เลยว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมผมต้องแก้แล้วว่ะไม่ได้แล้วคุณผู้ชมอ่าเราต้องเอารูปที่ดูเป็นมิตรกับทุกคนแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะฮะ อ่ายิ้มแบบเป็นมิตรคุณผู้ชม <laughs> ไอ้เหี้ยรูปเหมือนโปร YouTube เลยนี่ครับคุณผู้ชมแล้วเรานะครับเติม coin ไปทั้งสิ้น หกหมื่น coin นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะครับก็นิดนึงคุณผู้ชมแอบไปสาวๆนะอย่าเสียงดังเดี๋ยวแฟนตื่นนะคุณผู้ชม <laughs> ไปดูคนแรกกันเลยโอ้สาวๆหนุ่มหล่อน่ารักเอ้ย
ฮัลโหลคิวสวัสดีครับ
เฮ้ย target เราคือสาวๆว่ะไอสัตว์นิ้วลั่นไปโดนหนุ่มหล่อเอ้ยเชื่อแต่ก็ตรงปกอยู่นะเมื่อกี้อืมใช้ได้เพราะหนุ่มรูปงามไก่ย้อยเฮ้ยเราสนใจคนนี้ว่าเอลซ่าอัตตา Welcome to my pink planet ครับคนดูเก้าคนเดี๋ยวไปดูซิเฮ้ยคนดูก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะนี่เขาอาจจะคุยกับเราก็ได้ไปเลยคุณผู้ชม
เอโยเอโย welcome to Elsa Room we are gangster น้องไข่ย้อย ไข่ย้อยมันคือการที่แบบไข่แบบว่า มันไม่ค่อยสุก แล้วก็ย้อยลงมา ใช่ มันมีคนแบบชื่อแบบชื่อฟุกเยอะมาก
เบรกครับ <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมเชื่อไหมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมมาย้อนกลับไปในวัยสมัยที่ผมจัดรายการอยู่ในแอปเก่าสมัยนู้นแอปสีฟ้านู้นเลยอะเฮ้ยแบบมีการกดเอฟเฟกต์มีอะไรอย่างงี้ด้วยสะบึมบึมบัมอยู่เราลองต้องไปคุยกับเขาอีกรอบนึงดิสวัสดีครับไข่ย้อยเอง
ลันปัดนะฮะ น้องไข่ย้อย
เฮ้ยรูปปกมันน่ากลัวมาก
เอลเซ่ใช่ที่มันสามบาทอ่ะ สวัสดีครับ ไข่ย้อยเอง น้องซูซู
คุยกับเขาก่อนถ้าเราให้ของบอกรักเราแบบ
เราชื่อเอลซ่า เอลลันปัด วันนี้ชื่อเอลอะไรดี
เวอร์ชั่นเอลซ่าได้ไหมครับ
นิโย ลาเดีย ถ้าเราให้ของบอกรักเราแบบเวอร์ชันเอลซ่าได้ไหมครับ บอกรักแบบเวอร์ชันเอลซ่าหรอบอกยังดีได้
อ่ะ ได้โอเค
ได้เลยค่ะ เอาพี่ไข่ย้อยใช่ไหมรักพี่ไข่ย้อยเออรักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รักมาก รักโคตร คิดถึงอ่ะ อยากเจออ่ะ ขอจุ๊บตูดได้ปะ
อ่ะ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 เอาไปน่ารักน่ารักก่อนเอาไปเอาไปหนึ่งอัน
รัก น่ารักน่ารักครับ แม่เหลาแล้วล่ะ
เอางี้ ถ้าเราส่งของใหญ่เต้น
ไอติมมาดีนะ อม
ให้ดูหนึ่งสเต็ปได้ไหม
เย้สวัสดีครับ
ผมขอเลย
เอางี้ถ้าเราสองเต้นให้ดูหนึ่ง step ได้ไหมได้ค่ะ แต่แบบเดี๋ยวหนูขอร้องเพลงเองนะ เฮ้ยทุกคนช่วยคิดเพลงได้เปล่า
โอ้เขาร้องเพลงด้วยว่ะ
อยากจะเต้นอ่ะ แต่คิดเพลงไม่ออกอ่ะแล้วร้องเองด้วยอ่ะ
นี่ผมเอาเอาของขวัญกิจกรรมเลยเอาอ่านี่นี่นี่สามร้อย
ได้ค่ะได้ เอลลันปาหรอร้องไม่เป็น
ปึ๊บ ปึ๊บ
จากนั้นเอาจากไหน เอลลันปัดลันปัดลันปัดนึกเพลงแป๊บ
เอาคันหูเวอร์ชันเอลซ่าได้ไหมครับ
เกินไป ใช่เดียว
กูอยากรู้ว่าคนรวยๆอย่างเงี้ยเวลา
ยอม อ๋อ
เวลาเพลงเซ็กซี่มันจะเป็นยังไง
เพลงช้า เอาคันหูเวอร์ชันเอลซ่าได้เลยค่ะไม่รู้ว่าจะมองเห็นฉันตรงไหน
เอาแล้ว
อู้คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสลีมาปั่นก็ไม่หายคำที่คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรเขานับทันทีเต้นไม่ดอก
อันนี้ผมผมขอเบรกแป๊บนึงนะเขาเหมือนเขาดูดมาคุณผู้ชม
เอาใหม่คัน
หรือกูคิดไปเองหรือเปล่าเขาดูเป็นผู้หญิงคึกคักนะคุณผู้ชมเอางี้ขออย่างสุดท้าย
แบบคูณอ่อนนะ จะขับแบบคูณ
ทำอะไรก็ได้
เอางี้ขออย่างสุดท้าย L
ที่น่าเกลียด
L ฮะ ขออย่างสุดท้าย โอเคได้ขอ
ที่ สุด
ทำอะไรที่น่าเกลียดที่สุดเหรอ
เอาไปอ่ะ
ทำอะไรดีอะที่น่าเกลียดอะอะไรนะ อยากเห็นตีนวีเจเหรอคะบ้ามันมีนะให้โลกไหมอะมันแบบ
เฮ้ย
ใครจะแบบ ใครจะมานั่งโชว์ตีนวีเจอะมันไม่มีหรอกปะ
อมตีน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 
ใครจะแบบเราแบบตีนไม่สวยเดี๋ยววันเนี้ย ฮะ พอหนึ่งโล
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกับนักเกียรติมาก
นี่เอลซ่าไม่ใช่พี่แอฟอมตีน
อะ
เอลซ่าอมอย่างอื่นได้ไหมอะ
เออ F อมตีนโอเคเขารู้จักกูเอางี้อมตีนแบบพี่เอฟให้ดูหน่อยได้ไหมครับพอดีชอบพี่เอฟมากเลย
เอออะไรที่น่าเกลียดอ่ะเกลียดหรอ ตีลังกาไหมม้วนหน้าไหม ม้วนหน้าม้วนหลังได้ปะ เอางี้ ผมผมตีนแบบพี่เอฟอมตีนให้ดูหน่อยได้ไหมครับพอดีชอบพี่เอฟมากเลยอ๋อพี่เอฟคือใครนะคะ
เอาแล้วเอา เอาแล้ว
Pongpitak ใช่ปะ
มึงรู้จักกู
เอาคือใครเหรอคะใครอ่ะ นี่ใครจะรู้จักเขาเลยอ่ะที่เขาทำรายการอะไรนะหลอนสุดสัปดาห์
เออมึงรู้จักกู
อ้าวใครจะแบบ
ต้องทำต้องทำกูพูดเลยต้องทำ
จุ๊บตีละกัน
ไหนไหน
อืม
กูชอบเฮ้ยคุณผู้ชมเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนถือว่าเรา success เราหาประชาคมคนอมตีนได้เลยหนึ่งคน ไอ้เย้ยเอาทั้งหมดสวยเลย เฮ้ยคุณผู้ชมแอปเขาน่ารักเลยแต่ผมมาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคนแรกที่ผมชอบโอ้ยผมเปย์ไปครึ่งนึงแล้วอะไอ้เหี้ยเพลินมาหน่อยคุณผู้ชมเราต้องลองไปคนต่อไปแล้วครับผมอันนี้คือเรามาแนวสนุกโปกฮาแล้วผมว่าคนต่อไปเนี่ยน่าจะแตกต่างนะเอิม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 เอาคนนี้ละกันคนชื่อเอิญเอิญ โอ้
น้องไข่ย้อย สวัสดีค่ะ
ว้าวสวยจังครับว้าว
ปั่นครับผมสวัสดีครับ สวยจังเลยครับ
ถ้าไข่ย้อย
โอ้ my god
ส่งของให้ทำอะไรให้ไข่ ย้อยกระชุ่ม
น้องไข่ย้อยค่ะ
กระชวย
น้องไข่ย้อย
อะไรแป๊บนึงพิมพ์อยู่
ค่ะ
หัวใจหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าไข่ย้อยส่งของให้พี่ทำอะไรให้ไข่ย้อยกระชุ่มกระชวยหัวใจได้ไหมครับ ได้ครับ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาอันนี้ไปเลยเอานี้ไปเลย
ส่งเป็นอะไรล่ะครับ
จีบจีบเอ้ยจีบ
อยากให้พี่เป็นเจ้าหญิงแล้วก็ให้ให้หรอกเอ้ย
เอ้ย เมียกูจะมาตบหัวกูไหมเนี่ย
ทำอะไรให้ดีอ่ะ น้องไข่ย้อยครับ
ครับ
พี่เอิญรักน้องไข่ย้อยนะครับ
ขออีกนิดได้ไหมครับ
เขินอะ เขินอะ ได้ค่ะพี่นี้สวัสดีครับ
กดไปเลยสามหมื่น กูชอบคนดีมาก
น้องไข่ย้อยครับ พี่เอิญรักน้องไข่ย้อยนะครับ
ขอมีดบาดแบบน่ารักน่ารักทีหนึ่งครับ อืมเอ้ย
ขอมีดบาดแบบน่ารักที่หนึ่งได้ไหมครับ
กูรู้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาน่ารักน่ารักจูบแบบน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ใจหายใจความหมดจากสามหมื่นกูกะจะเหลือไว้เป็นสักคนสองคนไอ้เหี้ยกูนิ้วลั่นลองไปแนวแบบมักเกิลดูไหมมาไปดูซิมนุษย์มักเกิลเอาแบบธรรมดาดูบ้างอันนี้ดูจะเดือดเกินไปนิดนึงนะคุณผู้ชมคุณขมิบขมิบไหมละมึงไหนดูซิอุ้ยคนข้างข้างข้างก็สวยนะคุณเข้าสวยเอ้ยส่งนี้ส่งมักเกิลเว้ย
A few moments later.
อุ้ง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 เขาดูแบบ entertain คนเก่งอ่ะเอาสิบอันสิบอัน
ไม่บัก
เอาสิบอัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ ร้อน
ขอแบบเมื่อกี้อีกรอบได้ไหมครับ
อากาศประเทศไทยมันร้อนนะคะ
ชอบแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักนะ ห้องนี้น่ารักไม่เป็นนะคะไข่ย้อย
เอาแบบก่อนหน้านี้
ไข่ย้อย ขอโทษ
คุณผู้ชมผมบอกเลยนะคนแรกอะรั่วคนที่สองก็แบบสวยๆแอบเซ็กซี่น่ารักแต่คนเนี้ยครบเครื่องมากคือคนนี้เขาดูแบบกล้าเล่นน่ารักก็ได้เซ็กซี่ก็ได้เขาบอกร้องเพลงก็ได้ด้วยไหนขอดูร้องเพลงหน่อย
ไข่ย้อย
ขอร้องเพลงสักสักหนึ่งอ่าสักหนึ่งฮุกได้ไหม
ขอร้องเพลงสักหนึ่งฮุกได้ไหมครับได้ค่ะ
เออไหนไหนไหนมาดูดิดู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 
我用心看你海里，
โอ้ วัน
看着你
นี้ ได้เจอหนึ่งที่
的在你心我就来
ว่าชอบได้ ตีใจจ้า
你在这，
有
有一天你会
一你他的他我
的我，我
我
用心
用心
看
带你我爱
你，我爱
你
你，
ไอ้ยังกูรู้จากเพลงนี้
我用心看
ไอ้นี่
你，
ว่าไอ้
我爱你。
นี่โอ้ยไอ้ยี่กูจะร้องไห้ โอ้ยขนลุกโอ้ยขนลุก หูยไอ้เหี้ยสามคนที่ผ่านมาเต็มสิบเลยคนนี้เอาไปสิบเอ็ดเลย
เอฟอมตีนนี่หว่า สวัสดีพี่เอฟอม
เป็นแฟนคลับพี่เอฟครับ
ผมเป็นแฟนคลับพี่เอฟค่ะพี่ อ๋อ เป็นแฟนคลับแล้วเป็นแฟนคลับด้วยไหมคะ
เอ้ย
ไข่ย้อย
มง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 
ไข่ย้อยค่ะ
เอาจริงว่ากูชอบนะสามคนที่ผ่านมากูชอบคนล่าสุดที่สุดเลยผมรู้สึกว่าเขาเก่งเขากล้าเล่นเขาสุดคนที่สี่คนสุดท้ายฮะคนนี้ผมค่อนข้างหวังกับคุณโรเซ่แบล็คพิงค์หน้าเหมือนมาก
น้องไข่ย้อย สวัสดีนะคะ
อุ้ย อุ้ยคนนี้สวยสวัสดีคร
ชื่อน่ารักจังเลยัเนาะ
บ
สวัสดีครับ
เรา
สวัสดีค่ะ
เหลืออยู่แค่นี้เราให้หมดตัวเลยนะ
ชื่อข้าวนะคะ <laughs> ให้หมดตัวเลยนะ อุ้ย
อ่ะกูให้หมดตัวเลยอ่ะ
ให้หมดตัวแล้วให้ใจด้วยเปล่าคะ
อืม
อุ้ย
อ้อนทีได้ไหมครับขอแมวแมวเลย
อ้อนทีได้ไหมครับ ขอแมวแมวเลย ข้าวอ้อนเก่งนะ น้องไข่ย้อยไหวเหรอ <laughs>
หมดแล้
นี้ยังไงนะ
ว
หมดแล้ว หมดแล้วก็เติมเพิ่มได้นะคะ
อุ๊ย บัตรเครดิตในมือกูสั่นเลย
น้องไก่ย้อยมาหา
พี่ไข่ย้อยขอโทษ ผมสัญญาถ้าผมได้มาบุกใน Vibie อีกผมจะมาหาคุณเป็นคนแรกๆนะครับแล้วหวังว่าคุณข้าวจะดูคลิปนี้อยู่ผมไข่ย้อยกลับมาแล้วไข่ย้อย is come back นะผมผมเศร้าอ่ะผมเศร้าอ่ะมันมันเศร้าอ่ะมันเศร้าอ่ะคือเชี่ยกูกูอยากให้เขามากเลยเว้ยแต่แบบงบกูหมดแล้วอ่ะตังกูหมดแล้วช่วงนี้กูจน ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะมากดของขวัญให้สาวๆสามารถโหลดแอป Vibie ได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ได้เลยนะครับผมแล้วก็จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นสี่คนนี้ก็ได้นะคือจริงๆในแอป Vibie เนี่ยมีคนแบบให้เปย์เยอะมากนะครับถ้าเราถูกใจคนไหนเราก็ไปคนนึงก็ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสาวๆน่ารักเยอะผู้ชายก็ดูดีคุณผู้ชมอื้อหือกูจิ้มแต่ผู้หญิงอุ้ยคนน่ารักเยอะมากนะครับก็ใครสนใจนะครับแอป Vibie นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นกันได้นะเผื่อเจอน้องไข่ย้อยก็สามารถทักทายกันได้นะครับโอเคนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผมในการเล่นแอป Vibie ของเราหรือว่าพาไปตะลุยหาสาวๆในแอป Vibie นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้พลาดคลิปใหม่เราด้วยเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูนะก็น้องข้าวพี่ขอโทษพี่ขอโทษ <laughs> ถ้าคลิปหน้ามีจริงเจอกันแน่ครับน้องข้าววันนี้ไปละบ๊ายบาย